นักศึกษาคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ สู่รั้วมหาวิทยาลัยส่วนกลาง ที่คับคั่งไปด้วยรถ นะ แล้วก็นักศึกษาจำนวนมหาศาล ที่มาจากต่างจังหวัด รวมถึงที่กำลังเรียนอยู่ในส่วนกลาง ก็ทำให้การจราจรก็ดีการที่จอดรถก็ดีก็เกิดความ สะดวกน้อยลงไป นะคะซึ่งอันนี้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือพูดง่ายๆหัวหมากเราก็มีที่แค่นี้ นะคะแล้วก็การเดินทางการ มา ปัจฉิมของท่านนักศึกษาเนี่ยก็อาจจะ ขาดความสะดวกไปนิดหน่อยนะคะก็ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการ พูดถึงเรื่องของการเงินนะคะ นะคะตามตามกำหนดการนี่เราก็จะพูดกันสองชั่วโมงก็คือสิบครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง ตอนนี้เนื่องจากว่าทางกลยุทธ์เขาไม่จบนะคะก็ดีค่ะเราจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็บอกสั่งอาจารย์มาว่าไม่ต้องถึงเที่ยงครึ่ง เพราะเด็กจะหิวนะคะครูก็เลยบอกได้ตัดช่วงแรกไปครึ่งชั่วโมงตัดช่วงหลังไปครึ่งชั่วโมงรวมเหลือ หนึ่งชั่วโมงนะ ก็จริงๆก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากล่ะ เหตุผลที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เราไม่ได้บรรยาย นะคะไม่ได้ฟังคำบรรยายก็เพียงแต่มาดูเนื้อหาว่า ตรงไหนที่เป็นจุดสำคัญที่น่าจะนำไปออกข้อสอบ เป็นข้อสอบประมวลถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นครูก็คิดว่าในเนื้อหาตรงนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะ ก็เริ่มตั้งแต่การเปิดเอกสารขึ้นมานะฮะ เอกสารในส่วนของอาจารย์ก็จะใช้เนื้อที่น้อยค่ะ นะใช้เนื้อที่ประมาณสักไม่กี่แผ่นละ ก็อยู่ที่หน้า หน้าเท่าไหร่คะท่านท่านนักศึกษาคะน่าจะเป็น หนังสือเล่มนี้นะฮะ หนังสือเล่มนี้นะฮะ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนแรก เป็นวิชาเรื่องของพฤติกรรมองค์การนะคะก็ ก็คือเข้าใจว่าท่านนักศึกษาคงจะได้ฟัง การ พูดสรุป เมื่อวานใช่ไหมคะการจัดการ เมื่อเช้านี้ก็เป็นการจัดการเชิงกลยุทธ์นะคะ ส่วนตอนนี้ก็เป็นการเงินนะคะ ตอนนี้เนื้อหาก็จะเริ่มใน part น่าจะเป็น part ก่อน part การตลาดนะ ก็จะเป็น พลิกไปประมาณครึ่งเล่มนะคะ ก็จะหน้าตาเหมือนใน PowerPoint ที่อาจารย์เปิดเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือวิชาการจัดการการเงินนะคะ บี ยู เอส หกศูนย์หนึ่งสองนะคะ อ่า ก็แนะนำตัวนิดนึงนะฮะสำหรับนักศึกษาที่ไม่เคยรู้จักอาจารย์สวยๆขนาดนี้เนี่ย นะเรื่องจริงนะนะ สวยน้อยกว่าอาจารย์นภาพรเมื่อกี้นิดนึงค่ะ นะคะถึงจะสวยขนาดไหนก็สวยน้อยกว่า ท่าน อาจารย์ ดอกเตอร์นภาพรเมื่อกี้นะฮะ คืออาจารย์ชื่ออรุณีค่ะชื่อระดับนางเอก นะ นามสกุลสังเกตง่ายยาวมาก เวลามีรายการอะไรที่ต้องเซ็นชื่อแล้วหาชื่ออาจารย์เนี่ยไม่ไม่ยากเลยค่ะเปิดผ่านๆก็มองเห็น นะก็เป็นนามสกุลของชาวบ้านขอขอยืมเข้ามาใช้ นะคะก็คือพูดง่ายๆก็ของ คนที่คิดผิดนะ นะคะ หลวมตัวมาให้เราฟันนะฮะนะ อ่านักเรียนก็ นะคะ คือสรุปเราได้นะฮะเขาเสียนะฮะ ใช่ไหม นะคะนักศึกษาคะเป็นผู้หญิงได้ผู้ชายต้องดีใจอะนะ นะ ส่วนผู้ชายเนี่ยเสียเสียเปรียบให้ผู้หญิงเนี่ยต้องเสียใจนะฮะต้องร้องไห้นะ อ่านี่ก็เป็นธรรมชาตินะของคนที่หน้าตาทุเรศแบบอาจารย์เนี่ยนะ ก็เรียกว่าสวยด้วยปากอะค่ะ คือพูดเอาเองว่าสวยนะฮะคุณก็จะรู้ว่าหน้าตากูทุเรศทุเรศเลยนะ นะคะสาวๆเคยสวยอะ เป็นแค่คนเคยสวยนะฮะ สมัยตอนอยู่ปีหนึ่งที่ธรรมศาสตร์นี่เป็นเป็นขวัญใจห้องอะรุ่นพี่เขาเลือกเพราะเราหน้าตาคงจะ โง่โง่เซ่อๆนะฮะเขาเรียก innocent นะฮะก็อันนั้นก็เลยได้เป็นดาวห้องตอนอยู่ปีหนึ่ง นะ อู้นะ อ่าก็หวังว่าหลายหลายคนคงรู้จักเพราะก็ได้ผ่านการเรียนมากับอาจารย์บ้างแต่หลายท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะก็กรุณาทราบแล้วกันว่าอาจารย์ชื่ออรุณีนะฮะ อ่าตอนนี้ในเรื่องของการเงินค่ะ ประเด็นเรื่องการเงินก็จะมีหลักๆตัวแรกคือเครื่องมือค่ะ นะเครื่องมือในการจัดการการเงินตัวเด่น ก็คืออัตราส่วน ตัวที่ไม่ค่อยเด่นคือ leverage แล้วก็ cash flow ก็คิดว่าก็จะบอกไปเลยเนื่องจากเวลาเรามีน้อยใช่ไหม นะคะ บอกบอกไปเลย เออไม่ต้องมานั่งพิลี้พิไลเสียเวลานะ ดังนั้นนะครูก็บอกบอกไปเลยนะ leverage กับ cash flow ก็คิดว่าคงไม่ออกนะฮะ ก็ตัดไปได้อีกสองเรื่องใช่ไหมคะเป็นไงมีความสุขไหม ขอให้มันง่ายเข้าไว้นะนะคะ ส่วนการตรวจข้อสอบก็เช่นเดียวกันนะ ทำบ้าทำบอมาก็ให้อะ ดังนั้นคุณเขียนมาเถอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นข้อสอบในส่วนของการเงินนะฮะ ส่งกระดาษเปล่าเนี่ย ตกแน่นอน นะคะแต่เขียนบ้าเขียนบอโดยเฉพาะเขียนว่าอาจารย์สวยเนี่ยได้เต็มเลยค่ะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็พยายามนะฮะพยายาม สวนกระแสความรู้สึกนิดนึงค่ะแล้วคุณก็จะได้คะแนนผ่านนะฮะ เราก็จะไม่เก็บไว้นะฮะนักเรียนไม่ไม่ต้องกลัวการเงินยากชะมัดเลยตามกระแสข่าวที่ครูได้ยินมาติวกันมาแล้วใช่ไหมฮะ หลายหลาย หลายจังหวัดก็เปิดห้องติวนะคะไปเชิญ ผู้รู้มาช่วยติวนะฮะก็นั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลย แอบรู้ นะคะพอแอบรู้มาครูก็ดีใจว่าลูกศิษย์เราเนี่ย ขยันตั้งใจ แล้วก็เตรียมตัวสอบอย่างดีก็หวังว่าในการสอบไฟแนนซ์ก็จะได้คะแนนเยอะมาก ทั้งๆที่ทำไม่ได้ นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะพยายามเขียนนะฮะอ่ะเรื่องแรกคือเครื่องมือ ก็แจ้งว่าออกถ้าถ้ามีจะออกก็ออกอัตราส่วนเนี่ยค่ะคุณก็เลยต้องไปเตรียมอัตราส่วนมา หมายความว่าต้องพูดอธิบายเนื้อหาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีดีเทลนะคะที่ครูจะเน้นว่าคุณจะต้อง รู้อะไรนะคะในเรื่องของอัตราส่วน ถัดจากเครื่องมือในการวิเคราะห์ทางการเงินก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของหน้าที่ทางการเงินซึ่งก็จะมีหน้าที่หลักๆอยู่สองหน้าที่คือหาเงินกับใช้เงิน เพราะฉะนั้นในเรื่องหาเงินนะคะ ก็เป็นเรื่องของงบดุลด้านขวานะคะ นึกออกไหมหนี้สินและทุนหาเงินส่วนใช้เงินก็งบดุลด้านซ้ายก็คือลงทุน investment ในงบลงทุนต่างๆ ตอนนี้เมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วกลยุทธ์ใช่ไหมฮะถามว่าทำไมต้องเอามาใส่ ก็เพราะว่าเวลาคุณ ทำ แผนธุรกิจนะฮะคุณก็ต้องมีการวาง วางต้องมีการจัดการด้านกลยุทธ์นะฮะซึ่งก็หน้าตาก็เหมือนที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ค่ะ เพียงแต่อันนี้ก็มาบอกว่า Finance เป็นส่วนหนึ่งใน Strategic Management เขาใหญ่กว่าเราอ่ะเขาครอบเราอยู่นะนะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของเอ่อการ วางกลยุทธ์นะคะตอนนี้ในตรงจุดไหนก็มาดูกันนิดนึง อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าก็เป็น part ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ที่คุณจะทำไปพร้อมกัน แล้วก็ไปหาเรื่องของการเงินมาใส่ อันนี้ก็คิดว่า เพื่อที่จะคุณปะติดปะต่อเรื่องได้ นะคะ ในในการจัดการเชิงกลยุทธ์เมื่อกี้ก็มานั่งรอก็ได้ยินว่าคุณก็ต้องรู้จัก SWOT ใช่ไหม นะการวิเคราะห์เพื่อที่จะรู้ตัวเองก่อน นะคะว่าตัวเองเป็นยังไงมี strength จุดแข็งอย่างไร มี weakness จุดอ่อนยังไงคือรู้เขารู้เรา แล้วก็ไปรู้ O กับ T คือ opportunities กับ threat ก็คือโอกาสและอุปสรรค ตอนนี้เวลาคุณไปวิเคราะห์จริงๆเนี่ย ก็วิเคราะห์ให้มันถูกนะ เพราะว่าข้อสอบในส่วนกลยุทธ์ก็ดีในส่วนการเงิน แต่ในในจุดตรงนี้ครูจะไม่เน้นมากนะคะ ก็เตือนว่าเวลาวิเคราะห์เน้นว่า S กับ W เนี่ยวิเคราะห์จากภายใน นะคะส่วน O กับ T นี้วิเคราะห์จากภายนอก บ่อยครั้งที่ครูก็ถาม ไหนลองวิเคราะห์ SWOT ของบริษัทตัวเองมาให้ฟังหน่อยสิ ท่านนักศึกษาก็ตอบเลย บริษัทนี้มีจุดแข็งตรงที่ว่ารัฐบาลส่งเสริมเอื้ออำนวยครูก็บอกผิดละ ใช่ไหม รัฐบาลเป็นภายนอก เพราะฉะนั้น มันกลายเป็นโอกาสนะมันไม่ใช่จุดแข็ง เพราะเราวิเคราะห์จาก external environment หรือวิเคราะห์จากภายนอกองค์กร ก็เป็นโอกาส ที่ดีเป็นโอกาส ที่ไม่ดีก็เป็นอุปสรรค ถ้า external ก็ดูจากภายนอกนะ ส่วน internal ก็ดูจาก ภายใน ตอนนี้การเงินก็จะอยู่แถวนี้ล่ะ นะวิเคราะห์องค์กร นะจากดูจุดแข็งของเรา ดูจุดอ่อนของเราจากไออัตราส่วนเมื่อกี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์ อันนี้ก็ เล่าเรื่องไปก่อนนิดนึงนะคะว่า ภายในองค์กรเนี่ย เราวิเคราะห์ภายภายภายใน ส่วนภายนอกก็วิเคราะห์โอกาสและอุปสรรค ถามว่าเราดูจากอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เช่นดูจาก stakeholder จาก supplier จากประชาชน จากเครือข่ายพันธมิตร จากกฎระเบียบ จากความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานนะฮะ แล้วก็นโยบายของภาครัฐ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ operational environment แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวก ที่เป็นสีเขียว สีฟ้าที่คุณเห็นนี่ก็เป็นพวก economic พวกเทคโนโลยี social politics แล้วก็ international ซึ่งอันนี้ทั้งหมดรวมมันก็เป็นการวิเคราะห์จากภายนอก เพื่อได้ตัว O opportunity กับตัว T ก็คือ threat อุปสรรคนะฮะตอนนี้เขาพออาจารย์เขาบอกว่าให้วิเคราะห์ SWOT คุณก็เริ่ม S S มันต้องเป็น strength นะอย่าไปบอกว่า S เป็นจุดแข็ง เพราะมันคนละภาษาถูกไหม นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนนี้การวิเคราะห์ภายใน เราก็อาจจะใช้ หลักของ McKinsey นะฮะดู เซเว่น เอส โดย เซเว่น เอส เนี่ย สาม เอส เนี่ยนะฮะก็จะเป็นพวกโครงสร้างเนี่ย พวกระบบพวกกลยุทธ์พวกนะฮะแล้วก็ สาม เอส ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับคนเขาเขียนไว้แล้วนะ สาม เอส อันนี้เป็นระบบนะ เป็น System Structure Strategy นะฮะส่วนอันนี้เป็นคนก็เป็น เป็น Staff Skill แล้วก็ Style แล้วอันที่เจ็ดก็จะเป็น Share Value หรืออุดมการณ์ร่วมที่จะทำให้คุณได้ S กับ W นะฮะวิเคราะห์จากภายใน อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์นะฮะแต่เอามาเชื่อมกับการเงินตรงจุดที่เราจะวิเคราะห์ภายในองค์กร โดยใช้เครื่องมือคือ ratio ที่มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสองของข้อสอบ พูดง่ายๆอย่างนี้ก็แปลว่ามันจะออกอยู่แค่กี่เรื่องอะ สองเรื่องเข้าใจใช่ไหมฮะ เอาล่ะตอนนี้ก็ เนี่ยภายในก็ได้จุดแข็งและจุดอ่อนนะคะ อ่าตอนนี้ก็จบเรื่องของการวิเคราะห์ SWOT เพื่อนำไปสู่การที่คุณจะวางกลยุทธ์ ควรจะกลยุทธ์ แบบ push หรือ pull หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะในเรื่องของกลยุทธ์ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าที่ของเราเรื่องของการเงิน นะคะการเงินที่เราจะวิเคราะห์เพื่อรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของเราเนี่ยนะคะเราก็ดูจากอัตราส่วน อันนี้ก็เน้นเลยนะคะว่าต้องไปเตรียมมา เป็นไงข้อสอบรู้ยัง ข้อหนึ่งเรื่องอะไร อัตราส่วนโอเคนะฮะอัตราส่วน ตอนนี้ในสไลด์ที่แปดนะคะที่ครูก็ แจกให้เป็นขาวดำ แต่ตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าก็จะเพิ่มสีสันเข้าไปนิดนึง นะคะ งบการเงินเนี่ยค่ะก็จะมีงบดุล balance sheet งบดุลนะฮะ Income Statement นี่เป็นงบกำไรขาดทุน ส่วน Statement of Retained Earning ก็คืองบกำไรสะสม Earning ที่ retain ไว้กำไรที่คงไว้ก็เป็นงบกำไรสะสมนะ แล้วสุดท้ายก็เป็นงบกระแสเงินสด ซึ่งในการสอบประมวลครูก็จะออกแค่สองงบนี่แหละ นะฮะงบดุล และงบกำไรขาดทุนมาให้วิเคราะห์ ตอนนี้งบดุลต่างกับงบกำไรขาดทุนตรงไหน มันต้องเรียนตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลย ที่เรียนตั้งแต่การเงินนะฮะงบดุลเป็นอะไรฮะ provide a snapshot of a firm financial position แสดงฐานะการเงินโดยสรุป ฐานะดูที่งบดุล แต่ถ้าผลงานเนี่ยฮะดูที่งบกำไรขาดทุน งบดุลแสดง financial position ในขณะที่งบกำไรขาดทุนแสดง performance ออกมาในรูปของ revenues แล้วก็ expenses นะคะเพราะฉะนั้นงบดุลแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนแสดงผลงาน แต่งบดุลแสดงเป็นตัวเลขณจุดเวลาเดียว ตัวเลขในงบดุลจะเขียนณวันที่เท่าไหร่ อาจจะ สามสิบเอ็ดธันวา ก็คือสิ้นปี หรืออาจจะเป็นปิดงบ สามสิบ มิถุนา แล้วแต่เขาจะปิดงบในช่วงไหนนะคะเพราะฉะนั้นงบดุลเป็นตัวเลขณจุดเดียว แต่งบกำไรขาดทุนเป็นตัวเลขสำหรับ period of time คือช่วงเวลานะคะ ความแตกต่างของงบดุลและงบกำไรขาดทุนก็จะต่างกันได้ด้วยหนึ่งแสดงอะไรและสองมันมีตัวเลขโชว์อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเห็นงบดุลเงินสด สามแสน ก็คือเงินสดณสิ้นเวลานั้นน่ะนาทีเดียวเนี่ยสามแสนก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่สามแสนแล้วเลยจากนี้ไปอีกสามชั่วโมงมันก็ไม่ใช่สามแสนแล้วนะฮะก็เป็นตัวเลขณจุดเวลาเดียว one at one point in time แต่งบกำไรขาดทุนเนี่ยมันมี period ของ time อยู่ในตัวเลขอะเช่นงบกำไรขาดทุนเลขสาม สามแสนมันเป็นสมมุติว่าเป็นรายได้นะฮะรายได้สามแสนเป็นรายได้สามแสนในช่วงเวลาอะไร ถ้างบกำไรขาดทุนเป็นช่วงปีก็ปีหนึ่งขายได้สามแสนถ้าเป็นงบหกเดือนก็หกเดือนขายได้สามแสนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาของงบดุลจุดเดียว แต่เวลามันครอบคลุมช่วงเวลานิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็น definition เบื้องต้นของงบดุลและงบกำไรขาดทุน อันนี้ก็เป็นตัวเลขค่ะอ๋อบอกนิดนึงนะ อย่าอย่าตกใจสิ้นสตินะฮะนะคะเพราะครูก็มีเรื่องตกใจอยู่บ่อยๆนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยจะไปดินเนอร์ที่โรงแรมนารายณ์กรี๊ดขึ้นมาเชียนะ ไม่มีอะไรหรอกกินข้าวในบ้านธรรมดา แต่นี้ก็ปรากฏว่ามันตอนกลางคืนมันมีข่าว เขาจะระเบิดร้อยจุดทั่วกรุงเทพในเสาร์อาทิตย์เนี้ยครูก็ตื่นเต้นชะงักนะพอนี่หัวใจแทบหยุดเต้นเพราะว่าโปรแกรมจะต้องไปกินข้าวกันใช่ไหมตอนนี้ก็พอคุยกับลูกลูกก็บอกคุณแม่ ไม่เคยเห็นมันระเบิดตอนมีข่าวเลยนะ แต่ที่มันระเบิดมันไม่เคยมีข่าวเลยเหมือนกัน นึกภาพออกไหมฮะ ดังนั้นครูก็เลยเสี่ยงอะเสี่ยงตายไปกินเพื่อที่จะเชื่อลูกว่ามันถ้ามันมีข่าวแปลว่ามันไม่เกิด พอพอพอมีข่าวปุ๊บไอ้องค์กรที่ดูแลเนี่ยตอนนี้ต้องนับถือทหารนะฮะ ครูอยากให้ท่านพี่ยุทธเนี่ยอยู่สักสิบปี นะ อยากให้อยู่สักสิบปีเลย นะฮะเพราะว่า พูดง่ายคนไทยเนี่ย ให้ประชาธิปไตยบางทีมันคงยากนิดนึง เพราะว่าคนไทยส่วนมากจะ ไม่ค่อยมีจิต เป็นเป็นพับลิกอะ ถ้าถ้าเราพูดก็คือจิตสาธารณะหมายความว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยบางทีเขาเขาซื้อเสียงเราพันเดียวเราก็ยอมเลือกเขาละแต่เขาไปโกงชาติมาเท่าไหร่อะจำนำข้าวหมดไปเท่าไหร่อะ เจ็ดแสนกว่าล้านอะ ทรัพย์สินของคุณคนหน้าสี่เหลี่ยมอะ นึกออกไหมฮะ คิดเป็นเงินดอลลาร์เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คิดเป็นเงินไทยยังไม่ถึงเจ็ดแสนล้านเลย นะเจ็ดแสนเจ็ดแสนล้านนะฮะที่ที่ประเทศไทยเนี่ยเสียหายเงินตรงนั้นไป ก็เพราะคนไทยยังมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม นะสุดท้ายก็เลยอยากให้พี่ยุทธอยู่อีกสักสิบปีนะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ส่วนใครไม่เห็นด้วยด่ากลับมาในข้อสอบได้ นะ ครูตรวจครูจะได้ให้คะแนนเยอะๆนะ วงเล็บตอแหลเล่นนะคะ ตรงกันข้ามเราจะให้แม่งตกนะ อันอันนี้เขาพูดเล่นอีกเหมือนกันนะ นะความคิดเห็นเป็นของส่วนตัวแต่ว่าความจริงมันปรากฏ นะฮะมันก็ต้องเป็นไปตามแฟกต์ถูกไหมฮะแฟกต์คือความจริง นะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องพูดไปพูดมาคุณรู้เลยว่าครูเนี่ย เสื้อเหลือง ที่สำคัญคือเกลียดไอ้เสื้อแดงมากนะฮะ โดยเฉพาะไอ้เนี่ย ยู เอ็น เอช ซี อาร์ รู้จักไหมฮะ ครูทำบุญกับมันทุกทุกเดือนเลยฮะให้หักเงิน บริจาคให้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยองค์การระหว่างประเทศไอ้ ยู เอ็น นะฮะแต่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นี่ก็หาเงินบริจาคไปช่วยเหลือเลย ปีนี้ครูต้องโทรศัพท์ไปยกเลิก เขาก็ถามทำไมอะเขาบริจาคมาตั้งหลายปีทำไมอยู่ดียกเลิกเขาบอกเรื่องอะไรจะให้เงินมึงเอาไป ช่วยไอ้ไอ้ตั้งอาชีวะรู้จักไหมไอ้จักรภพ ไอ้เอกภพเหลือหลานะชื่อเล่นชื่อไอ้ตั้งอะ ที่มันด่าในหลวงอะ แล้วมันก็หนีคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไปอยู่ ประเทศออสเตรเลียมั้งโดยไอ้ไอ้ใหญ่สุดเนี่ย ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยมันให้ความช่วยเหลือนะ โดยอ้างว่าเป็น นักโทษทางการเมือง แต่พี่ยุทธบอกไม่ใช่การเมืองเรื่องบินคนละเรื่อง ครูก็เลยแอนตี้มันด้วยกัน ไม่บริจาคแม่งเลย นะคะโทรไปด่าอีกต่างหากนะฮะทำไมคุณไม่บริจาคต่อล่ะมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นบอกเรื่องอะไรอ่ะ มันด่าพ่อฉันอะนะคะพ่อที่ฉันเคารพนับถือมากกว่าตัวเองอีกนะ คือตัวเองอาจารย์เนี่ยเป็นคนชั่วๆนิดนึงอะ นะคะแต่ว่าในหลวงนี่สุดประเสริฐ ใครมาลบหลู่ตบแม่ง นะนักเรียนคะนะก็อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะว่า ในหลวงเราเนี่ยทรงทศพิธราชธรรม ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเนี่ยมาก พวกคุณอาจจะเกิดไม่ทัน แต่สมัยที่ท่านทำงานเนี่ย กินกระทั่งข้าวไข่เจียวนึกออกไหม นะคะทำงานเพื่อประชาชน ยิ่งกว่าพระสังอีกอะ รู้จักพระสังทองไหม นักศึกษาบอกแม่งสอนการเงินสิวะ มาสอนอะไรอะนะการเงินมันอยู่ในใจแล้วเขียนเลยมาให้ผ่านนะนะ นะพูดเอาใจไปงั้นแหละนะครูก็ตอแหลเล่นนะนะคะ เออเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วนะ ก็คือพูดง่ายๆในหลวงก็ส่ง สะพายกล้อง ทานข้าวนอกวัง แล้วก็ส่งพูดง่ายๆชีวิตง่ายๆแต่เหมือนพระสังเรียกน้ำเรียกปลาได้ พระสังก็มีฤทธิ์ใช่ไหม ในหลวงเราก็มีฤทธิ์เรียกน้ำไง นะฮะทำฝนเทียมมานั่นคือเรียกน้ำนะ ต่างชาติออสเตรเลียยังมาขอลิขสิทธิ์ไปทำบ้างนี่ก็คือยิ่งกว่าพระสังอีกเรียกปลาเรียกอะไรในวังสวนจิตนี่ก็จะเป็น ครูก็เคยเข้าไปบ้างนะฮะ ถึงจะนามสกุลณอยุธยาแต่เป็นหางแถว นะฮะจะเรียกว่าหางแถวก็หางแถวตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งอะนะเวลาไปวันอะไรนะวันจักรีอะ ก็เผอิญไปทีหลังก็เลยอยู่คนแรกเลยพอ นึกออกไหม ไปทีหลังหมายถึงว่าเข้าไปในราชสกุลทีหลังเพื่อนเนี่ยนะเวลาไปถวายพาน รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่คนคนแรกอะค่ะทีวีก็ออกนะตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะ อันนั้นก็พูดง่ายๆแต่ว่าหางแถวละค่ะเป็นหางชนิดที่ว่าไม่เหลือเชื้อแล้วล่ะค่ะ นะฮะก็ ตอนนี้ในวังเนี่ยที่เล่าเรื่องในวังก็คือกลายเป็น แปลงทดลองปลูกข้าวทดลองเลี้ยงสัตว์อะไรพวกเนี้ยนั่นก็ทำเพื่อประชาชนคนไทยแต่ชาวนาไม่ค่อยเข้าใจ ชาวนาต้องการเงินแค่พันเดียวต่อปีอ๋อสี่ปีใช่ไหมเลือกตั้งครั้งหนึ่งพันหนึ่งกูเอาเคารพนับถือมันเป็นพ่อเลยนะฮะไปไหนถือรูปไอ้หน้าสี่เหลี่ยมเนี่ย เนี่ยโชว์อย่างเงี้ย กูอยากตบแม่ง นะ นะนักเรียนคะเออถือรูปในหลวงเราไม่ว่าแต่ถือรูปไอ้บ้าเนี่ยนะฮะอ่ะครูก็กลายเป็นคนถ่อยสถุนเพราะอะไร เพราะอยู่อยู่ในประเทศที่ไอ้คนถ่อยอย่างเงี้ยมีอำนาจมีอำนาจก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนแต่ที่จริงครูเป็นผู้ดีนะคะนะคะ นักศึกษาบอกไม่เห็นเข้าใจเลยนะสอนให้ตายกูก็ไม่เห็นเราเป็นผู้ดีตรงไหนนะอ่านักเรียนคะครูกำลังจะบอกอย่าให้คุณตกใจจนสิ้นสติ ก็คือว่าข้อสอบถ้าออกเป็นวิเคราะห์ฐานะโจทย์ รายการในงบจะเป็นภาษาอังกฤษ ชิบหายนะ คำอุทานข้างหน้าชิบหายเลยกูไม่ต้องตื่นเต้นนะ จำแค่รายการหลักๆตามที่ครูใส่ไว้ในเอกสารเนี่ยที่เหลือมันจะเป็นตัวแทรกตัวอะไรอย่าไปสนใจมันเพราะเราไม่ได้เอามาใช้มาใช้ในการคำนวณนึกออกไหมอย่างเช่นนะฮะ ทรัพย์สินเนี่ยฮะ total ซี เอ นี่คือ total current asset นะรวมสินทรัพย์หมุนเวียนนะ สินทรัพย์หมุนเวียนมีอะไรบ้างก็มีเงินสด เอ อาร์ นี่มาจาก account receivable ลูกหนี้ค่ะ ส่วน inventory ก็สินค้า ถ้าจะมีรายการอะไรมากกว่านี้มันก็เป็นรายการแทรกๆอยู่ในนี้เราไม่เอาไปใช้ล่ะเราเอาเลขรวมตัวเนี้ยเข้าใจไหม ดังนั้นคุณก็จำรายการแค่หลักๆเงินสด cash เงินสด เอ อาร์ account receivable inventory ก็สินค้า อ่าถ้ามีนอกจากนี้ก็เป็นไง มั่วไป เพราะมั่วสมมติมันมีเลขมันก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมมันก็รวมเป็นเลขรวมนี้ใช่ไหมเวลาคุณเอาไปใช้หาอัตราส่วนคุณก็ใช้เลขรวมคุณไม่ได้ใช้เลขรายละเอียด ยกเว้นเอาลูกหนี้ไปหาอัตราหมุนเอาสินค้าไปหาอัตราหมุนก็เอารายการที่เรารู้จักอะเข้าใจยัง ดังนั้นไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะไม่ต้องช็อกเพียงแต่ว่าบางรายการที่ควรจะรู้ครูก็ใส่ไว้ในเอกสารเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเงินสด อันนี้อะไรคะตอบครูสิ ลูกหนี้อันนี้อะไรคะสินค้าบางทีไม่รู้นะมั่วเอาเลยก็ได้ แม่งอะไรวะเนี่ยนะอยู่ระหว่างเงินสดกับสินค้าก็ก็น่าจะเป็นลูกหนี้มาจากคำว่า account receivable บัญชีที่ต้องรับเงิน บัญชีที่เราต้องรับเงินก็คือลูกหนี้ ตรงกันข้ามกับ บัญชีที่จะต้องจ่ายเงินเนี่ย account payable นี่เจ้าหนี้ นะอะละดังนั้นรายการในสินทรัพย์หมุนเวียนก็จำแค่สามตัว ส่วนสินทรัพย์ถาวรก็อยู่ใต้สินทรัพย์หมุนเวียนนะ เวลาเขาเขียนงบมามันก็ต้องเขียนแบบนี้แหละจะเขียนต่างจากนี้ไม่ได้ดังนั้นก็พยายามจำรายการพวกนี้ไว้ นะเวลาถ้ามันมี เกินจากนี้ไปเป็นไง มั่วไปเลย ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องโอ้ยอันนี้อะไรเว้ยนั่งคิดอยู่อีกครึ่งชั่วโมงไม่ต้องนะไม่ต้องเสียเวลากับรายการไร้สาระเล็กๆน้อยๆซึ่งเงินมันก็ไม่มากแล้วมันก็เป็นรายการรวมอยู่ในพวกนั้นอยู่แล้ว เวลาครูออกข้อสอบครูจะพยายามมีตัวเลขรวมให้ตรงนี้ นะคะอ่ะละเป็นอันว่างบดุลต้องรู้จัก cash แปลว่าอะไร เงินสด เอ อาร์ ลูกหนี้ inventory สินค้า เอฟ เอ Fixed asset สินทรัพย์ถาวรแล้วก็ต้องหักอันนี้อะไรฮะ ค่าเสื่อมราคาสะสม นะคะจริงๆมันต้องเป็น accumulated depreciation คือค่าเสื่อมสะสม นะคะแล้วตอนนี้ก็เป็น net fixed asset คือทรัพย์ถาวรสุทธิแล้วก็อันนี้ก็เกิดจากการรวมสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ถาวรนะฮะ ต่อไปรายการด้านหนี้สินและทุนก็จะมี account payable แปลว่า เจ้าหนี้ note payable แปลว่า ตั๋วเงินจ่าย accruals ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ครูเห็นคนสอบผ่านคนแรกแล้ว นะคะเขาจะตอบได้หมดเลยนะคะ Finance ก็จะไปช่วยวิชาอื่นทำดีๆให้เก้าสิบแปด เต็มร้อยให้ร้อยห้าสิบ <laughs> ทำไม่ได้นะนะคะแต่ว่าให้ไว้ในใจแล้วก็เขียนไปส่งเขาเก้าเก้า บางคนเขาก็ตกใจนะ คือครูพยายามให้ไปช่วยวิชาอื่นด้วยอะ แต่อย่าไปหวังความช่วยเหลืออะไรตรงนี้มากนะคะเพราะว่าถ้าคุณไปสอบคือคะแนนรวมมันต้องได้เจ็ดสิบใช่ไหม นะคะอันนี้จะไปช่วยคนอื่นก็ช่วยตัวเองก่อนเจ็ดสิบอะนะฮะไอ้ที่เหลือก็ไปช่วยคนอื่นเพราะฉะนั้นก็พยายามนะฮะพยายามให้เอาไว้ คนก็ตื่นเต้นว่าไฟแนนซ์ทำไมได้เยอะแล้วพอไปสอบ oral ปรากฏว่าตอบไม่ได้เขาก็มาด่าครูอีกเหมือนกันโอ้คะแนนคะแนนไฟแนนซ์ตั้งเยอะทำไมไม่เห็นตอบได้เรื่องของ